เดี๋ยววันนี้กินข้าวคลุกปลาทูฝีมือพ่อเลยนะ
ข้าวคลุกปลาทูนี่นะ
พี่อะ โอละเฮ
น้องสาว ขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนั้นจ๊ะ มีอะไรพวกเราช่วยหรือเปล่า
แดดร่มลมตกยามเย็นโพล้เพล้แบบนี้ แดดไม่แรงมาก ฉันมาตากผ้าอ้อมให้ไอ้แดงมันนะจ๊ะ อีกอย่างฉันก็ไม่ต้องแสบร้อนด้วยจ้ะ พี่ๆจ๋า มีพระธุดงค์มาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ชายป่าด้านนู้นนะจ๊ะ อย่าลืมไปทำบุญกันนะจ๊ะ
แล้วอย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนาคด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย ผีนาคอาละวาดอีกแล้ว
แม่จ๋าแม่จ๋ารอหนูด้วย
เฮ้ย